สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักวิธีการแจ้งสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน ผ่านระบบ e-Service กันค่ะ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคมก่อนค่ะ www.sso.go.th/eservices/ ค่ะ เมื่อเรากด Enter เข้ามาแล้วนะคะ ให้เรานำ User และ Password ที่ได้จากประกันสังคมกรอกลงตามตัวอย่างได้เลยค่ะ จะขึ้นหน้าจอว่าข้อมูลบริการสถานประกอบการ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกตรงคำว่าทะเบียนผู้ประกันตนค่ะ จะขึ้นให้เราเลือกกิจกรรมงานทะเบียนที่ต้องดำเนินการ เราเลือกไปที่แจ้งสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน สปส. 6-09 หลังจากนั้นหน้าจอจะขึ้นให้แจ้งข้อมูลของผู้ประกันตนที่สิ้นสุดการจ้างงานค่ะ จะมีช่องให้กรอกเลขบัตรประชาชน กรอกวันเดือนปีที่สิ้นสุดการจ้างงาน แล้วกดดำเนินการต่อ จะขึ้นชื่อของพนักงานที่ลาออกค่ะ ส่วนของสาเหตุสิ้นสุดการจ้างงาน ให้เลือกเป็นลาออกนะคะ และก็กดคลิกดำเนินการต่อค่ะ จะขึ้นหน้ายืนยันการบันทึกข้อมูลขึ้นมา แสดงว่าเราได้ทำการแจ้งสิ้นสุดการทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กดไปที่คำว่าสถานะการทำธุรกรรม เราเข้ามาเลือกประเภททำธุรกรรม เลือกเป็นการแจ้งออก สปส. 6-09 ค่ะ คลิกค้นหาค่ะ ข้อมูลก็จะขึ้นหมายเลขล่าสุดการทำธุรกรรมที่เราทำไว้ค่ะ และเราก็ต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าเราได้กรอกข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้วหรือไม่ ในตอนนี้สถานะยังจะเป็น P อยู่นะคะ ให้เรารอการอนุมัติจากเจ้าหน้าที่ประกันสังคมก่อนค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้อนุมัติแล้ว สถานะจะเปลี่ยนเป็น Y ค่ะ ประมาณ 1 วันทำการนะคะ เท่านี้เราก็ทำการแจ้งสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนได้เรียบร้อยแล้วค่ะ คะว่าเราสามารถทำการแจ้งสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนได้ง่ายๆ เพียงไม่กี่นาที ผ่านระบบ e-Service ของสำนักงานประกันสังคม ถือว่าเป็นวิธีที่สะดวก ง่าย และรวดเร็วมากๆ เลยค่ะ ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ